ไอ้ดากอนเนี่ย3 วัน ดากอน
เล่นอะไรเนี่ย
เฮ้ย เจ๋งจริงไปกลางเลยเฉาก๊วยไปกลางนี่โห
จัด ไป
เฮ้ย
แหม่เย็ด
โซโล่เดียว
จัดไป ผมเนี่ยอึ้งไปแหละ มันเจอโหดขนาดนี้เนี่ยอึ้งไปแหละ
ไม่อยากเจอเต่าไอ้เหี้ยเจอ Hybrid ไอ้สัตว์
Now my feet are
ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
not alone.
มันต้องเปลืองตังค์ดีสแต็ก
By Lunari's light.
ใช่
เออว่ะเด็ดอยู่
กูบอกแล้วอย่าเข้าไปล่างมันเยอะเพื่อนโอ้
โอ้โห
You may win 1,000 fights, but you can lose
ย
พ่อแม่พี่น้อง
only Shall we dance?
แต่เขายืนตรงนี้เลยแม่เจ็ด
เอาเป็ดกลางไหม
เขาไปกลางเหรอครับ
I am not alone.
อ๋อ อ๋อยังไม่กลับยังไม่กลับ
By Lunari's light.
กลับก็เฮียแล้ว
โอ้ย
อ๋อ
โอ้โอนไม่น่าเข้าไปเลยก็บอกอยู่
โอ้ ย
I go.
มันมาเยอะ
โอ้ยมาถึงก็เล่าไปสองตัว เลย
On my way.
เอ้ยแคท
To lose is to die.
กูไปอยู่ด้วยดิ
<laughs> มา ข้างบนนี่อย่างว่าง
อย่างเหี้ย
มีแซนตัวเดียว
I go.
ในกลางบอกไม่อยู่ไอ้พารามายัง
เวลาอยู่บน
โอ้เชิด
เนี่ยเหรอ
Go.
โอ้เชต
โอ้ อาหารไม่บอกผมเลย
All things will pass.
โอ้ยพ่อมึงบอกเถอะแม่เจ้ากล้วย
We shall see.
ป้าปะเนี่ย รอในป่ากูไม่กี่คนกูจะ รู้ไหม
All things will pass.
<laughs>
เสียใจ
โอ้ย
Shall we dance?
โอ้ ย
โอ้ยไม่ใช่เรื่องดีแล้วอย่างนี้
โอ้หวาดไม่มีคุย
Go.
ห่วงแม่งดิสัตว์
เย็ดอะไร
Shall we dance?
ตีไข่แตกดิ
เอ้า
I am not alone.
<laughs>
ตีไข่แตกดิโดนตีไข่
ทำไรกูไอ้สัตว์
โอ้ โห
Am vengeance.
มาเด้
Let the demons know fear.
มาเด้ โอ้
ตีไม่โดนก่อนเถอะ
โหเยอะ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  เอาเลยไหมตัดพูดอย่างงี้ พูดอย่างงี้เอาเลยไหม
<laughs>
ผมนี่หัวร้อนเลยครับ
โอ้โหไม่อ้าว
อ้าว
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 Legacy.
โอ้โหรุนแรง มึงใช้ skill หน่อยเถอะไอ้สัตว์
อันเลยอ่ะ
ยังไม่ทำเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยมันเลือดมาลาม
กูไม่
กู
เต็มเลย
จะลงอยู่บ้านนิ่ง
ไม่ได้ใช้เลยเหี้ยโดนจับโดนอะไรโดนนึง
กูไปรอในบ้านแล้ว
But you can lose only one.
ไอ้
Go.
ไอ้เหี้ยยังเหลือยัง7-8 นาทีสัตว์ เหลือ 8 นาทีมึงบอกดิวะ
โอ้โห
I am not alone.
ตีไข่แตกให้ได้สักอันหนึ่งสิ
0-7 โชว์เลยแต่เอาสักตัวหนึ่งก็ยัง
On my way.
เจอมัน เฮียกูไม่เห็นมันเตะ
All things will pass.
โดนแล้วมึงไอ้สัตว์โอ้โหดูกลัวที่ไหนอะ กลัวที่ไหนอะแม่เอาเด้
แล้วมีติแน่เลย
ไอ้สัตว์เอ้ยอะไรวะ
ยอดเลย
ตีไข่แตกไม่ขาดเลย
โอ้โหแม่งก็ทิ้งกูไอ้เย็ดแม่
แต่เว้ย เอาเว้ย
สุดยอด
เว้ย
วะ
1-10
กูให้ทำอะไรได้บ้างเนี่ยตอนเนี้ย
มาเดินไปเดินมาพอแล้วไอ้เหี้ย
กากชิบหาย
เอาดิ
By Lunari's light.
โอ้ ย
My blades are sheathed.
ดูดมันโอ้โห
เอาดิ เอาตัวเดียวกันดีวะ
โอ้โหมึงเฮกกูอีก
ไม่ถึงไงเฮีย
สุดยอด
On my feet.
เอาวะ
เอาเฮ้ยได้ว่ะ
เอาเลยเพื่อน
Shall we dance?
มี double เหี้ย
Go.
ขึ้นมาขบวนตายแล้ว
โอ้โห
To lose is to die.
โคตรแม่
ไม่มีใครฆ่าแพ้
อ่าอย่าไอ้เหี้ย
Let the demons know fear.
เอาวะ
โอ้โหฟอร์มเซียนอีก สัก
Shall we dance?
มันแม่หน้าตบจริง
จริงๆเมื่อกี้ก็ฮุกไม่โดนนะ
By
ๆมันหลบไปสัตว์
มันไม่ต้องฮุกหลบก็ได้
You may win 1,000 fights, but you can
เผลอ พูด
เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
lose only one. On my way. Vengeance is sated.
เอ้
โอ้โห
ยแล้วมันนี่บิงโอ้ no no
โอ้แจกว่าห้าคน
โอ้โห
My blades are sheathed.
ฝัน มา
Shall we dance?
เอาว่ะเอ้ย
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เอาเด้สับเด้
We shall see.
โอ้โหมีอันติด้วยแม่เย็ดเด้อ
เอาว่าโอ้ยแม่โอ้ยแม่โอ้ยเช็ดเหรอ
อ้าว
เอาว่ะ
โช
เอาว่ะลูน่าของจริงว่ะ เอาโอ้โหมีคนตายหกแล้วไอ้สัตว์ แม่งอ่อนสัตว์เลยเอ้
โอ้กบกบกบ
ย เอาเด้เด้เกิดแล้วเนี่ย
เอ้ย10วิ 10 วิ
กูรองเท้าขดไร้สัตว์ไม่ไหวละ
เอาวะ โอ้ชนะเลิศไอ้เหี้ย
คุยอะไรแม่มึงกล่าวเหรอมึงกล่าวเหรอไอ้สัตว์
ตัดทุบหน้าให้
เออข้ามแม่ม
ไอ้ไม่ยอมนะไอ้เหี้ย
ออกเวเลย
ข้ามแม่มข้ามแม่ม
มาแล้ว
กดเด้
I am
โอ้ระวังกำลังมันเลย
Sword of the Gods, Guardian of the Veil. I have come to kill you. Go.
ไอ้เหี้ยแล้ว
My blades are sheathed. I am not.
ผมไม่ออกเลย
เพิ่มยืนอยู่บ้าน15 นาทีเลยไหม
<laughs>
เอาไหม สัตว์
โคตร
รู้สึกไม่มีกำลังใจเล่น
90 นาที โอนขอ 90 นาที
โว้ย
เฮ้ยกูแซกมึงอะไปแครี่
อ้าว ชิบหายละ
กูไปไหนนะกูกลางแล้วกันเนี่ยไหนๆก็ไหนๆละกูหนีได้
อ้าว
โอ้โดนไม่ได้อ้าวโดน
อ้าว
อ้าว เอาดิสู้กันนี้
เอาไอ้สัตว์
อ้าวต่อได้
มานะจ๋า
ต่อได้
เป็นไงเป็นไงดู
อยากให้
เออเป็นไง
ไอ้บอกไม่ให้โอกาสรีไหมสัตว์
รีบ้าง
ไอ้แม่มึงดูเด็กกูปล่อยค้างคาวออกไปอ่ะมึงดูค้างคาวตัวเหี้ยนั่นน่ะโคตรเท่เลย
เนเต้
แลมเปียตัวเล็ก
แล้วมันมีขาใหญ่เอ้ยมาใส่ผ้าคลุมด้วยข้างคาว
ข้าวปีกดิสัตว์เหี้ยไม่อยากต่อเวลานานในสัตว์วันนี้ 3 นาที
เจ็ด
อะไรเจอกูไอ้สัตว์เจอกูมาแล้ว
แล้ว เจอกูอ่ะเอาเดว โอ้ยสวิฟวิ่ง
โอ้มึงจะบังหำแม่มมึงเหรอไอ้สัตว์
เอ้ยช่วยด้วยเอ้ยกูโดนแล้ว โอ้แม่งแสง
โอ้กูเดินดีๆแม่งบังกูเหย็ดแม่
อะไรของมึงวะน่ะ
โทษ เมื่อกี้จะไปเดินบล็อกมันนะเฮียเป็นบล็อกมึง
เยี่ยม
บนสนามแฮกแก๊งไอ้สัตว์หวยอะไรอ่ะ จะเอาปะไหล่แม่
อัปปะละ
เบาๆหน่อยพี่เจ็บ
ไอ้เหี้ย มันนาเกี้ยง
แอบนี่อะไรแม่เอาวะ
เป็นไงไอ้สัตว์โอ้โหสุดยอดว่ะ
เอาวะ
เอาว่ะ
โอ้ยเน็ตดีเลยสัตว์
โอ้ยนะฮะเด็กเลส
ถ้าเน็ตดีนี่แพ้
โอ้ย
ดีนี่ไม่ได้คิวนะ
<laughs> เน็ตดีนี่ชิบหายหมดอะ อะไรสัตว์
ทำไมเน็ตดาวแล้วมันรู้สึกดีขึ้นวะ อ้าว
อ่า
อ้าวแล้วก็แจกซะเองผมบอกผมอยากผม
โอ้เน็ตมันดาวเมื่อกี้มันกระตุก บล็อกไม่ทัน
ไปแล้วเดินบน
ตีไอ้เหี้ยนี่ดิ
ใครโหลดเบ็ดวะ
ตบไปโดดไปคุยอะไรแม่ ผมกำลังเข้มมากอยู่เพิ่งคุยกับผม
เออเป็นไง
ปั่นแม่งเลยไหมสัตว์กูมีท่าหนึ่งเย็ดแม่วับหนึ่งนำแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย สุดแก๊งเลยสัตว์
อดสัตว์ จัดไป เป็นไงเหี้ย
อยู่ด้วยแม่คุยอะไรไอ้สัตว์ไม่เรียงไม่เรียงนะมึง
ว้า
แม่จะแฮกแก๊งไอ้สัตว์
Hybrid ไอ้สัตว์
อยู่เที่ยงล่างตอนนี้เล่นว่าไงล่างตบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเหลือเลนล่างแล้วเนี่ยพูดจริง
Hybrid อ่ะ โอ้
โอ้ต้นไม้ไปกูให้ยืม ตอนละ20 บาทนะโอนมาด้วยตอนละ20 บาทนะโอนมาด้วย
โอ้โหห่วยนี่นะ
ถามว่าใจ
อ๋อเป็นทูได้ป่ะล่ะ
ถูก็ได้เฮียตอนละถูละ50แล้วกันไอ้ตอนละถูละ50
เอาไปลากทิ้งไปดีกว่า รอมานารีเจลด้วย
ไอ้ลัสดี้นายต้องมาเราแล้วนายอย่าไปเดินสายอื่นเดินสายเนี้ยถูกแล้ว
สายของเราแล้วอย่างเงี้ย
วันนี้เป็นวันของเราแล้วเกมเมื่อกี้ตบกูเหรอ
เกมนี้ตบต่อ
บนยังไงดีไม่กล้ามาเห็นไหม เอาต่อเลยไหมสัตว์ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ขอกูมั่งเถอะขอกูมั่งเถอะ โอ้ยขอของกูก่อน
ข้างล่าง
เอาไปก่อนเลย
ไหวปะ
ไอ้แป๊บดี้ขอเวล5ก่อน
จะเอาไอ้
Proceeding to location.
เอาปะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้กบอะ
จัดไป
มามันหวานแล้วแหละไอ้เหี้ยกูเห็นแล้ว
Proceeding to location.
โอ้เยอะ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  เอาต่อไหม แล้วสวัสดีก็มี
จะยังไงดี
เรื่องรองเท้ากดแล้วอ่ะไอ้เหี้ยเดโว
เพิ่มมานาก่อนไอ้สัตว์จะได้มีสับหัว
เฮ้ยไปตัวว่ะ
Proceeding to location.
โอ้โหไปยืนตรงหน้าเดือดโดนฮุกลองโดนฮุกนะมึง
แม่งมาเต็มเลยเหี้ย โอ้เอาว่ะ โอ้โห ดีนายแม่นน้อยพวกเหี้ย
Proceeding to location. Their time has come.
แสดงว่า ข้างบนยังโหดอยู่อ่ะ
ผมพูดไม่ต้องมีอ่ะอยู่ที่การกระทำอย่างเดียวตอนนี้ เมื่อไหร่สวิฟกูจะไล่เนี่ยไอ้จาน
มันมีกระโดดไอ้สัตว์
เอาเลยได้ปะ
เอาไว้เถอะ
เอาเลยได้ไหม
เอาเด้เพื่อนบอกกันเนี่ยเอาเด้ ไหน
อ่ะ
โอ้โหโคตรดีเลยสัตว์เอ้ย
โอ้กลับเถอะ
Location.
หามันรีได้ไหมเนี่ย
แต่ข้างล่างมันเกินไปหน่อยปะเนี่ย
ดีเลยว่ะเพื่อน
จะหกไรสัตว์
ป่วยดีเลยที่หาย
เอาแม่ม
อ้าวเฮียนี่ หลุดไปสัตว์หลุดเหรอโดน
อ้าวอ้าว
ป่วยไม่ดีเลยค่า
อันตีแม่งแล้วเด้
Must recharge my power.
ไอ้ตัวหลังนี่แหละบอกเอาไม่มา
โอ้ยดีเลย
<laughs>
โบกต้นไม้ไปเลยเอาโบกไว้เลยวะ ตัดแม่ม
ไปช่วยเพื่อนแล้วไปช่วยเพื่อนแล้ว
โอ้กำลังไปครับพี่น้อง
ห่วยเอ้ยดีเลยแบบกูเล่นไม่ได้สัตว์
โอ้โหวิ่งไปโซมีคนเกาะอยู่ไอ้สัตว์เจอแล้ว อ่า ว่าไง เฮ้ยมิดโอ้โหเยี่ยม
เอาวะ กดเด้ หัว
อ้าว
Affirmative. Must recharge my power.
แบทแมนเราบอกอยากมีส่วนร่วมว่ะ โอ้ คุณรวยสัตว์แล้วตอนเนี้ย โดน มาล่างเดือไปละโซไปมันไม่หวานหรอก เอาไว้หนีไว้ได้แล้วถอยสัตว์ได้แล้วทิ้งอ่ะ อยู่ในนั้นแหละเอาวะ โอ้ย
เป็นไงไอ้สัตว์
เอาวะ Hybrid เหรอไอ้สัตว์ Hybrid เหรอ เจอแก๊งเกรียนๆหน่อยไหมสัตว์ มาแล้วมาแล้วตัวยี่นี่ มาแล้ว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 ตัวมา
มาแล้วมาแล้ว
อยู่แถวนี้แหละไอ้เหี้ย นั่นไง
นั่นไง อุ้ยหนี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 
หนีเร็ว สวนป่ะมีอันตีป่ะ
10 วิอ่ะ
สวนได้ป่ะ
ถอยถอยมาก่อน10 วิ ไอสัตว์10 วิเลยนะเว้ย
เออ
อ้าวไอ้เหี้ย
เออครัวอะไรยันแม่ Hybrid รับมึงอ่ะ
ไอ้โอ้สโลนี่ล่วงเอ้ยแม่งมีคนวาร์ปไอ้สัตว์พอกลับบ้าน
เอาว่า
ฟาร์มต่อเนื่องไป
มันเลือดผมลดเป็นน้ำแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อ้าว โอ้โห
โหไม่ทัน
แต่ต้องรอพรุ่งนี้
เอาวะ
โอ้โหไอ้สัตว์ ไม่ตายสักตัวเลยไอ้เหี้ย
อือหือ ไหนวะ อยู่ในนี้แหละไอ้เหี้ยแถวนี้แหละ เชื่อกูกูรู้กูเรียนมา
โอ้ยคลิป ไม่ไหวแล้วอดใจไม่ไหวแล้ว ไอ้สัตว์ โอ้ย อันนี้อึ้งไปเลย
เอ้ยเราขอโทษเรากดผิด
แหวะ กันหน่อยก็ได้
ปักดุดมาหน่อยเพื่อนอย่างน้อยอันตีสักทีนึงเองดี
ฟัก อ่า โอ้โห ตายอยู่ดีไอ้เหี้ยแม่
โหวตคอนนมควยเลย มึงต้องเป็นโหวตพอ
โอ้โห skill แรงไปแข่งกับแม่มึงไอ้เหี้ย
เร็วซื้อเกิดมาเนี่ยโถ
เออนี่กำลังไปนี่ไอ้สัตว์
Just stop clicking with that mouse.
แม่งลงไปข้างล่างด้วยว่ะ วาร์ปแล้ว
เราคุยแล้ว
อ้าไอ้สัตว์เป็นไงเป็นไง
โอ้ย
เออหยีเบาๆหน่อยได้ไหม
Scouting perimeter. Target set. Affirmative. I am
ไป ไปยัง
Scanning for
ไปยังเหรอ
Down with the ship!